เนื่องจากว่าในตอนนี้เราจะเห็นว่าพรรคการเมืองที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตหลายๆพรรคเนี่ยเริ่มจะรู้สึกว่า อยู่ในจุดเสื่อมถอยนะครับในขณะที่ทางพรรคประชาชาติเองก็ลงเล่นการเมืองมาหลายสมัยแล้วเหมือนกันนะครับตรงนี้มีแนวทางไงในการที่จะทำให้ทางพรรคประชาชาติเป็นสถาบันทางด้านการเมืองครับ
คือสถาบันทางการเมืองของประชาชน มี ที่เดียว
ครับ
ก็คือพรรคการเมือง
ครับ
นะ สำหรับประชาชนนะแต่ถ้าสถาบันอื่นก็จะไม่ใช่สถาบันทางการเมือง ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย พรรคการเมืองเราล้มลุกคลุกคลานเพราะเรายึดอำนาจบ่อย แล้วพรรคการเมืองก็หายไป
ครับ
สิ่งที่พรรคประชาชาติเนี่ยเพิ่งเกิดเมื่อปี 62 ไม่ได้เกิดมานานแต่ถ้าจะมานอนเนี่ยอาจจะเป็น
อืม
เล่นการเมืองมา
สมาชิกมานาน
40 กว่าปีนะฮะแล้วก็ไปตั้งพรรคการเมืองและหลายคนก็เป็นคนใหม่
ใช่ใช่ค่ะ
เรามองว่า พัฒนาการของพรรคนี่ก็ดีขึ้นคือพรรคอาจจะมองเป็นพรรคเชิงพื้นที่
ครับ
เชิงประเด็นคือประเด็นหนึ่งก็คือเรามองเรื่องพหุวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างหลากหลาย
ครับ
อย่างมีเกียรติแล้วก็ต้องเรียนว่าถ้าใน3จังหวัดทั้งมี13เขตแล้วกันนะที่เราส่งเนี่ย ถ้าคะแนนของพรรคเรา ชนะหมดนะ
อืม
และชนะสูงเนี่ยรองลงมาก็เป็นพรรคก้าวไกลแสดงว่าพัฒนาการของพรรคเราก็ดีกว่าเดิมนะก็เราก็ถือว่าแต่ในครั้งต่อไปเราก็ต้องเป็นพรรคการเมืองต้องเป็นพรรคของคนทั้งประเทศเราก็จะพัฒนาให้เป็น สถาบันการเมืองก็สิ่งที่จะเป็นเนี่ย อาจจะไม่ใช่เป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาอยู่อย่างเดียว แต่ต้องเป็นเรื่องที่เราแก้ปัญหาของชาติได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
ครับ
ดังนั้นพรรคก็จะต้องถ้าพรรคได้มีบทบาทไปเป็นฝ่ายบริหาร เราก็อาจจะเอานโยบายที่เราหาเสียงไว้เนี่ยเอามาใช้แล้วก็ที่สำคัญในส่วนที่อยู่ในสภาก็ต้องทำบทบาทในสภาให้ดี
ครับ
เราหวังว่าใน4ปีข้างหน้าเนี่ย ประเทศไทยต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ